สวัสดีผม LLER GAME ใครที่ผ่านเข้ามาตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย ก็คือกดติดตามนั่นแหละ กลับอยู่กลับมากันอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งที่เล่นไม่เคยจบสักที ดูดิ ไอหมีเนี่ย เกลียดเกลียดมาก ไอหมีสีเขียว เราเป็นยามที่โคตรจะบรรลัย โคตรจะชิบหาย เราเคยทำงานที่นี่ไปแล้ว ยัง เราเคยทำงานที่นี่ อย่างเช่นสามคลิป ก่อนหน้านั้น เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู สามคลิปนะ งั้นเข้าไปเริ่มกันเลยดีกว่า continue ไป คืนที่สองกับสิบสองนาฬิกา ตอนเที่ยงมั้งไม่เที่ยงคืนมั้งไม่รู้ไม่เคยไม่เคยดูเวลาของอังกฤษ เรียกว่าเกมนี้มาจากสหรัฐนะ โทรดิ มาแล้ว คอนเซปต์ยังเหมือนเดิมที่ดูดูกูตั้งแต่นี้ได้ อ๋อไปมุดคอรำคาญเสียงวะ สิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือไอ้พวกนี้มันมาเร็วชิบหาย แค่บอนนี่มันก็มาเร็ว ดูดิ ดู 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 ได้ยินเสียงรบกวนอะไรขอโทษขออภัยกูไม่อยู่ห้องเก็บเสียง งบก็ไม่มี ไม่มีสักงบหูฟังกูก็ดับไปแล้วข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกูยังใช้ได้อยู่ นี่ใช้มาสองสามปีที่แล้วนะไอ้หูฟัง ยังไม่หาย แล้วก็ เล่นไปก่อน เดี๋ยวพัดลมเสียงโคตรดัง เราจะไม่อยากเล่นอะไรมากแต่ว่าบอนนี่ โอ้ยบอนนี่มาแล้ว บอนนี่มาเลย อืมอืมอืม อืม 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 วาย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  คลิปนี้เสียงเบาหน่อย แต่ว่าไม่อยากพูด ไม่อยากพูดมาก เจ็บคอ ไม่ได้เจ็บคอหรอก อืมอืมตกใจหมด มาแล้วมาแล้วอีบอนนี่มาแล้ว อยู่นั่นไง อุ้ย อุ้ย อุ้ยอยู่นั่นเฮ้ยหาย อุ้ย มันเสียวซะเหลือเกิน ไอ้บอนนี่จะมาเซ็ตหยอกคุณโดยเฉพาะ ไอ้บอนนี่เกย์ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ แน่จริงจับไว้ได้สิ เล่นหนึ่งเล่นเล่นหนึ่งครั้งจบไปเลยเพราะว่า พื้นที่คอมไม่ค่อยดี กูใช้อะไรตัดต่อรู้ป่ะ โน้ตบุ๊กไอ้เหี้ยโน้ตบุ๊กใช้โน้ตบุ๊กตัดต่อ เมื่อวานผมลงไอ้คลิป short ไปนะกูติดลิขสิทธิ์แต่ดีนะเขาไม่ใช้ได้ ไอ้ไอ้นั่นอะ ดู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 เสียงอิลูมินาติอะ วายวายมาไม่ได้ละเซมาไม่ได้เซ แค่ตีสองกูใช้พลังงานไปเยอะแล้วเพื่อน ตัวอื่นไม่คิดจะมาหน่อยล่ะ รู้สึกว่าบอนนี่หาย อือหือ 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 มันอยู่เวสฮอลล์อะ เสียพัดลมแบบร้อน อืม อืม ใจเกเร อุ้ย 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 ยี่ ยี่ ยี่ออกไปเลย ยี่ ออกไปเลย ไอ้บอนนี่ชอบมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ไม่ชอบเลย เออเออ เออไม่อยากอยู่ตรงนี้ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ หายไปแล้ว แสดงว่า ยัง ยังอยู่อีก อีสองตัวนี้ อุ้ย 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 อืม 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 อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นนึกว่าจะมาแล้ว นึกว่าจะมาซะละ ไอ้เป็ดหายไอ้ไอ้ไก่ มาไม่เคยบอกเลย อืม พลังงานก็เหลือนิดเดียว ให้กูใช้นิดหน่อยก็ได้ ยังไม่ไปยังไม่ไป อืม อืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วมันจะฆ่ากูแล้ว อืม เรื่องนี้เชื่อถือบ่ได้ กูไม่เคยเห็นหุ่นยนต์ตัวไหนว่ามาเซ็ตโยกูโดยเฉพาะ แสดงว่าไอชิก้ามาแน่ ชิก้าดิชิเก้น นี่ไง ไอตรงนี้คืออะไรวะ โอ้ย endoskeleton endoskeleton เสียงอย่างวะ มีสองห้องโอ้ยโอ้โห โอ้โห ไอ้นี่ตั้งดูเป็นพิเศษ ไอ้นี่อ่ะมันชอบมาไว ตีสี่แล้วตีสี่แล้วเฮ้ยบอนนี่หาย โอ้ย คิดจะมาก็มา ไม่กูทันตั้งตัวเลยเนี่ย ไอ้ไอ้นี่ ไอ้นี่ คิดจะมาก็มา เล่นแม่งเล่นแม่ง